สวัสดีท่านผู้เจริญ
มโนในอากาศวิญญาณนันธาตุคือพุทธา สถิตในอุรา จากพุทธเรียกว่าใจ เมื่อใจปรุงแต่งคิด เรียกว่าจิตกิริยาใจ ขันธ์ห้าคุณน่ารักให้จิตหลงคิดเป็นอัตตา จิตปรุงละออก จากอันรูปธาตุและอารมณ์ และจากความสุขสมและอารมณ์จากองค์ชา จิตนี้ก็จะอสานถึงนิพพานเป็นสุขเออ มโนในอากาศ วิญญาณนันธาตุคือพุทธา สถิตในอุรา จากพุทธเรียกว่าใจ เมื่อใจปรุงแต่งคิด เรียกว่าจิตกิริยาใจ ขันธ์ห้าคุณน่ารักให้จิตหลงคิดเป็นอัตตา จิตปรงละออก จากอันรูปธาตุและอารมณ์ และจากความสุขสมและอารมณ์จากองค์ชา จิตนี้ก็จะอสานถึงนิพพานเป็นสุขเออ นี้ก็จะอสานถึงนิพพานเป็นสุขเออ
อวิชชาด้วยความไม่รู้ มาหลงอุปทานยึดถือในรูปและนาม คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟและอารมณ์ จึงจุติมากำเนิดเป็นสัตว์ มีมโนธาตุคือใจ ปรุงแต่งเป็นกิริยาจิต จิตมีขันธ์ห้าเป็นคุณลักษณะในการทำงาน หลงภพชาติเวียนว่ายตายเกิดนับชาติไม่ได้ สิ่งที่จะทำให้หลุดพ้นออกจากวงจรการเวียนว่ายตายเกิดได้ก็คือ การละออกจากอุปทานยึดถือในธาตุสี่และอารมณ์นี้แหละ
พระท่านบอกกิเลสที่แก้ยากสุดกิเลสสมนุษย์หลงว่าดียากนา เพราะหลงว่าดีแล้วไม่เสียเวลา มีคุณค่าอยู่แล้วจะแค่ทำไม หลงว่าดีหลงในบุญจนยึดติดไม่เคยคิดว่าตัวจิตนี้มันหลง หลงยึดถือหลงยึดมั่นให้คงทนหลงว่าตนเป็นคนดีที่สุดเลยเอาวิชาความไม่รู้ดูไม่ออกใครก็บอกว่ามันดีต้องมีไว้แต่ความดีที่ตนมีอยู่รำไป วางไม่ได้เพราะมันดีที่สุดเลยจนมันเป็นอัตตาของคนอื่น มันไม่ฟื้นจากความหลงปลงปลงลาย กิเลสหนาขึ้นทุกวันมันวุ่นวาย คุณความดีที่ยึดไว้ทำลายตัว บุญกุศลนะคุณความดีนี่ทำได้ แต่ไม่ใช่เอาตัวสอดไปแบกหามทำไปแล้วจบไปแล้วให้ปล่อยวางเป็นหนทางให้พ้นทุกข์เป็นสุขเอ่ยตัวบุญกุศลของคุณความดีนี่ทำได้ แต่ไม่ใช่เอาตัวสอดไปแบกหามทำไปแล้วจบไปแล้วให้ปล่อยวางเป็นหนทางให้พ้นทุกข์เป็นสุขเอ่ย บุญกุศลและคุณความดีนี้ทำได้แต่ไม่ใช่เอาตัวสอดไปแบกห มทำไปแล้วจบไปแล้วให้ปล่อยวางเป็นหนทางให้พ้นทุกข์เป็นสุขเอ่ยผลกุศลลงคุณความดี
เพลงนี้พูดถึงกิเลสที่แก้ยากที่สุดคือ การหลงในความดีนั่นแหละ ตนเองศึกษาปฏิบัติมาดีแล้วถูกแล้ว สร้างบุญกุศลมากมายพอแล้ว ก็เป็นทิฏฐิยึดถือในความดีของตน เมื่อเชื่อว่ามันดีแล้วถูกแล้ว แล้วจะไปแก้มันทำไม นี่แหละกิเลสตัวนี้มันมองเห็นได้ยาก เพราะมันซ่อนอยู่ในความดีของตน มันคือโมหะ ความหลง เป็นกิเลสละเอียด จึงมองเห็นมันได้ยาก สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์